โอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกมนะครับ EP ที่222กันอีกไรเอ้ยไม่ใช่ EP ที่2 EP ที่6เออลืมได้ไงวะ ก็เป็น EP ที่6กันแล้วเมื่อกี้ไม่ได้โทษทีนะครับ EP ที่6วันนี้จะมาเป็นอะไร รอชมกันได้เลย แล้วทำไมเวลาเกิดต้องเป็นมืดตลอดเลยวะ เนาะ คนเคยเป็นหรือเปล่าครับเวลาเกิดต้องเป็นมืดตลอดนะ นอนกันละกัน นี่ก็ยังอยู่ในตรีมคริสต์มาสอยู่นะฮะ ก็สำหรับ อัน เมื่อพวกเราสร้างข้างล่างไปแล้ว พวกเราจะทำอะไรดีล่ะ ซ้ายก็เป็นกระจก กระจกก็ทำได้หมด ทำอะไรดี มันคิดไม่ออกเลยนะทุกคน ทำอะไรดีอะ คิดออกไหม คิดออกไหมทุกคน คิดออกไหมเนี่ย คนคิดไม่ออกนะ คิดออกไหม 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 จ้า คิดออกไหม จ้า นี่เป็นบล็อก มันก็ดูนะว่าทำได้อะไรได้ยังไง ต่อเติมบ้าน ทุกคนฉลาดมากเลยอ่ะ คนช่วยผมในการคิด บัก เก่งมากเลยทุกคนช่วยผมคิดนะทุกคนเป็นคนดีจริงๆ ก็เป็นคนดีมากอ่ะ อันต่อไปก็คือ เป็นบล็อกดินฮะ สำหรับในการเตรียมของแล้วก็ หินเอาไปสัก2กล่องไหม2กล่อง ที่ไปหนึ่งให้มันมี20อันต่อไปคือที่ขุด แล้วก็นี่ ขีครบ ก็ตัดตามบ้านของเรานั้นพวกเราจะผมจะตัดตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้อาจไม่ต้องใช้แล้ว แล้วเราก็จะขยายบ้านเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ โอเคนะครับทุกคนนะคิดว่า ห้ามน้ำมันทะลักมาละพี่ ให้ปิดไปก่อนปิดก่อน แล้วค่อยทำทีหลังนะในการ เอาน้ำออกนั่นเองค่อยทำทีหลังเลย เพราะทรายเดี๋ยวมันทำยาก น้ำเอาหินอุดไว้ก่อนเอาหินอุดไว้ก่อน ผมคิดว่าเราขยายบ้านเลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยกระจอกนิดเดียว ก็มันถ้ามันใหญ่อยู่แล้ว skeleton มันถึงว่ามันจะใหญ่อยู่แล้วแต่พื้นที่มันไม่ได้ทำอะไรมากอ่ะ ก็ น่าจะลบไปหน่อยละกัน ปิด ครั้งต่อไปอุดน้ำ อุดน้ำเลย แล้วค่อยมาทุบทีหลังทุบข้างล่างให้พวกเราทุบจาก ข้างบนฮะ แล้วก็ลงไปข้างล่างถ้าทุบจากตรงกลางนะทุบตรงกลางไม่แน่ใจนะ มันก็ทุบได้หมดแหละ ประมาณนี้นะฮะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยว ใช้ดินขุดกัน แล้วไม้ข้างล่างก็ต้องขุดไหมขุดดีขุดดี แต่ที่ทำไมพวกเราไม่ใช้พวก มันพังง่ายครับก็เยอะ มือมันก็ขุดไว้แล้ว มา ขั้นต่อไปตัดไม้เลยสิครับ อันนี้เป็นเวลา จะประมาณบ่าย 2แล้วเพราะ เนื่องจากถ้าผมไม่ทำนี้ตั้งแต่9 โมงเช้า ไปเรียนแน่นอนก็ยังไงก็ต้องไป เรียนไปเรียนเสาร์ใช่ ตัดไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วนะฮะ วางดินเลยบอกแล้วต้องให้เตรียมดินมาด้วย ทุกคนเตรียมดินทุกคนก็รอเลย ทุกครั้งที่พวกเราสร้างบ้านหรืออะไร จำไว้ ต้องเตรียมดินไว้ตลอด พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนี่คือพื้นที่ นะ ส่วนนี้คือบ่อน้ำอันนี้ไม่ต้องลบอยู่แล้วปะ ไม่ต้องลบเพราะมันเป็น ที่เก็บน้ำมือ ครั้งอันต่อไปผมจะขยายบ้านเอาตรงข้างหน้านี้ ปักไว้ตรงนี้ ประมาณ ตรงนี้ ความสูงประมาณนี้ มันชอบวางบล็อกผิดตลอดนะ ใช่ไหมทุกคน เออ ยังผิดอ่ะ ผมว่าแบบนี้มันยากไป ทำเป็นแบบใด เลยดีกว่า หลาดนะเราอ่ะ นั่นจะต่อไปเดี๋ยวผมจะไปทำตรงนั้นนะ ห้ามตกหรือพลาดมาแต่นิด หนึ่งไงพอเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอากระจกมาคุมไง ว่าเดี๋ยวรู้สึกมันจะมืดไง ผมนี่ฉลาดนะเนี่ย ผมฉลาดไหมทุกคน คนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ เดี๋ยวต้องการ กระจกหน่อย กระจกซ้าย ประมาณ10อัน เอา ไม้นี่เอาเฮเลยก็ได้ 39 อัน เอามา5อัน รอ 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 กระจกกิ๊กกัด ไม่เอาหัวเขาไม่ สียังไม่จบเลยอะ โอ้ โคตรเท่ บอกถ้าเอาเป็นดีๆ ให้ใช้ถ่านมากกว่า เพราะถ่านมันใช้ได้นาน ให้ถ้ามันเป็นให้ใช้ถ่านมากกว่านะ ให้ถ่านแทนไม้นะ ห้ามใช้ไม้นะ ไม้มันก็จะหมดไวดิ ให้ใช้ถ่านมากกว่าเดี๋ยวนี้ โอเคไหมครับ ต้องใช้ถ่าน ทุกคนต้องใช้ถ่าน ต้องใช้ถ่านเดี๋ยวนี้ รอ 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 เสร็จแล้วนี่มาได้ 10 ก้อน พอ 10 ก้อนแบบนี้เราก็จะเอามาวางบนหลังคาเลยดี วางผิดคือพลาดไปเลยนะ วางผิดคือพลาด ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวก็เอาใหม่ได้ คิดไม่พอ ออกไป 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 เอาใส่มาสักเจ็ดอันไหม อันได้อยู่นะ เอาสักสองอันละกัน มันจะมืดเลยดิ นอนกันละกัน นอนกันแล้วเราพรุ่งนี้ตอนเช้า โอ้ย ตอนเช้าแล้ว โอ้ สิจังโง่นี่ไง ไวจัง หามันต้องรอด มันต้องรอด อันเหลืออีกสองอัน อันสุดท้าย โอเค กระจกมันทั้งหมด7อัน เหมือนน่าจะน้อย จริง อันเนี้ยมันก็เหลือ5 3 โอ้เหลือแค่1อันเองทุกคน โอ้ย อันนี้เดียว โอ้ถ้าเมื่อกี้เหลืออันเดียวเองอะ พอเสร็จแล้วประมาณนี้ ให้เราทำเลยวาง วางวาง วางให้ได้ประมาณ ที่เราเอาไว้นะ มาตรงกลาง นี่มา วางบล็อกวางบล็อก ติดหัวดิ ปั๊บ ปั๊บ รอบนี้ก็ ตรงนี้ เหมือนเนี่ยมันปิงมันจะมีประมาณ2ชั้นนะ มีประตูหนึ่งอัน มันต้องชอบวางผิดตลอดเลย วางแบบนี้ หนึ่งอัน อันนี้ วางอันนี้ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบายนะครับ บาย